มิสเตอร์บอลงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขชุดสามตัวบน ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก สาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด เลขวิ่งให้วิ่งหกกับเจ็ด เลขชุดสองตัวเด่น เก้า หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ชุดเด่นรอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม เจ็ด สอง ห้า ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขวิ่ง สอง เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน ชุดสองตัว เจ็ด สอง เข้าสองตัวบน ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น เก้า แปด ชุดสองตัว เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด หก ห้า แปด สาม แปด หนุ่มเหนืองวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขวิ่ง ห้า หก เลขชุดสองตัว ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ ชุดสามตัว ศูนย์ ห้า สอง สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สอง ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขวิ่ง เจ็ด เข้าหลักสิบบน